สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เกิดหยังขึ้นครับ มื้อนี้ครับ จันทบุรี โรบินสันครับพี่น้องนะครับ แห่บอสบิ๊กอ้อมเมืองนะครับ แห่รอบเมืองนะครับ นึกว่าแม่นสมัคร ส.ส. สมัคร ส.ท. ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กเพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าประทับใจแห่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ้อมเมือง พรุ่งนี้เจอผมได้ที่โรบินสันจันทบุรีนะครับ ก็คือเป็นมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเนี่ยประทับใจสุดๆ แล้วก็ FC เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ บอกว่าโอ้ยดังสุดๆ อีกคนนึงก็บอกว่าลุยเลยจ้านะครับ บางท่านก็บอกรอๆ นะครับ บางคนก็บอกว่ารอเบิ่งอยู่เด้อนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่ารักมากเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้ย ข้อยนึกว่าแม่นผู้แทนราษฎรนะครับ บางคนก็บอกว่าป๊าดปังสุดๆ อีกคนนึงก็บอกว่าน่ารักงานเข้ารัวๆ บางคนก็บอกว่าโอ้ยบอสบิ๊กเบสของฉันปังมากสุดๆ เลยนะครับ บางคนก็บอกว่าของแท้บ่ต้องเว้าหลายนะครับ บางคนก็บอกว่าเย่เย่เราได้เจอผู้ใหญ่บ้านแล้ว ป๊าด FC ท่านนี้สิไปดักรอเบิ่งที่โรบินสันจันทบุรีครับพี่น้อง โรบินสันนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ็ดขาดเฮ็ดถึงโรบินสันจังอีหลีนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโอ้ย ข้อยสิไปซื้อของโรบินสันก่อนนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณโรบินสันที่แห่บอสบิ๊กรอบเมืองนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าป๊าดคนหลายแท้นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลดี้พรทิพย์บอกว่าแรงมากนะครับ บางท่านก็บอกว่าเลิศนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าป๊าดเอาเป็นจังซี่เลยตินะครับ พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดๆ เลย ข้อยก็ตกใจว่าเพิ่นแห่หยังบัดใดแม่นแห่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็คือว่าโปรโมทนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กสิไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ห้างโรบินสันครับพี่น้องนะครับ จันทบุรีเป็นมื้อนี้แหละครับพี่น้องนะครับ รอเบิ่งไลฟ์สดเด้อนะครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ